ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะแจกตั้งค่ามือถือทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าหลายคนขอมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่หามือถือทุกรุ่นนะครับเนาะมา test แล้วก็แจกให้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ได้ทำให้แล้วนะครับ ทุกคนรู้หรือเปล่านะครับเนาะว่าพี่ทำนะครับเนาะตั้งแต่เกมอัปเดตใหม่นะครับเนาะจนจะได้คลิปวันนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไซส์นะครับเนาะเวลาเยอะจะจัดนะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตใหม่เกมวันแรกนะครับ พี่ก็เริ่มทดสอบเลยนะครับ จนกว่าจะได้คลิปนี้ออกมานะครับเนาะก็ถือว่าใช้เวลาเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าการ test ของพี่นะครับเรียกได้ว่าจะ test นะครับเนาะกับคนที่แบบว่าดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง และดึงหัวเป็นเลยนะครับและที่สำคัญก็คือพี่ต้องได้ไปหามือถือทุกรุ่นนะครับเนาะเพื่อมาให้ทุกคนนะครับเนาะมั่นใจในตัวพี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าต้องได้ไปหามือถือทุกรุ่นแล้วไปโหลดเกมนะครับเนาะแล้วก็มา test ให้นะครับโอ้โหกว่าจะได้แต่ละรุ่นนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคลิปนี้นะครับเนาะถ้าทุกคนเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ถือว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าพี่จะเสียใจมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนาะและทุกคนสามารถเอาไปแจกต่อเพื่อนได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ห่วงตั้งค่าแน่นอนนะครับ ทุกคนตั้งค่าวันนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเข้าหัวแน่นอน 100% นะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่ไป test มานะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือพี่ไป test มาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะครบจบแล้วนะครับ เพียงแต่ทุกคนใช้รุ่นไหนอะไรไงนะครับเนาะสามารถเลือกรุ่นแล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลามีน้อยนะครับ ทุกคนก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะเราจะเริ่มจากรุ่นมือถือ iPhone นะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับพี่คิดว่าน่าจะมาติด top ติดเทรนในตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่า iPhone 16 ก็ออกแล้วนะครับ เล่นได้ตั้งแต่ iPhone 7 เลยนะครับ หรือว่า iPhone 6 เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับ ทุกคนและจนมาถึง iPhone ปัจจุบันเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของตั้งค่า iPhone เป็นรุ่นแรกนะครับ ที่หลายๆคนนะครับก็คือใช้อยู่ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพี่ๆหรือว่าน้องๆนะครับที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันแรก 200 แล้วก็ที่เหลือ 100 อันสุดท้าย 200 นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าของ iPhone ทุกรุ่นนะครับเนาะเข้าหัวแน่นอน 100% 1000% เลยดีกว่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มือถือรุ่นต่อมานะครับสำหรับมือถือรุ่นต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของมือถือรุ่นซัมซุงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับซัมซุงนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะ150 130 130 160 45 แล้วก็ 200 นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมือถือรุ่นซัมซุงนะครับสามารถตั้งได้ซัมซุงทุกรุ่นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเล่นรุ่นไหนที่ขึ้นชื่อว่าซัมซุงสามารถตั้งได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็น่าจะเป็นทางด้านของมือถือรุ่น Oppo นะครับเนาะสำหรับ Oppo หนีไม่พ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าคนเล่นเยอะแน่นอนนะครับเนาะมอมรอบใส่อยู่ที่180นะครับเนาะแล้วก็168 169นะครับเนาะ119 45แล้วก็112นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้งได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับมือถือรุ่น Oppo นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของมือถือรุ่น vivo นะครับเนาะมี Oppo แล้วต้องมี vivo นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันแรกใส่ที่104นะครับเนาะอันที่2อันที่3ใส่ที่200นะครับเนาะแล้วก็79 45 200นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถตั้งได้ตามนี้นะครับ vivo ทุกรุ่นนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของมือถือรุ่นนี้นะครับเนาะหัวเว่ยนะครับพี่คิดว่ารุ่นนี้นะครับทุกคนน่าจะใช้นะครับก็คืออาจจะไม่เยอะนะครับเนาะแต่พี่คิดว่าทุกคนมีแน่นอนนะครับที่เป็น FC พี่นะครับเนาะก็จัดเรียงลำดับตามนี้เลยนะครับเนาะ200 114 139นะครับเนาะแล้วก็126นะครับเนาะ78แล้วก็136นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ รุ่น Redmi นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้ามือถือคนไหนใช้รุ่น Redmi อยู่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ200 150 169นะครับเนาะ87 35แล้วก็200นะครับทุกคนสำหรับมือถือรุ่น Redmi ทุกรุ่นนะครับเนาะก็ขึ้นชื่อว่า Redmi ก็เอาไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน และยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามี Redmi แล้วก็ต้องมีทางด้านของมือถือรุ่น Realme นะครับทุกคนนี่เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใช้มือถือรุ่น Realme อยู่นะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอันแรกใส่ที่120นะครับอันที่2ใส่ที่200อันที่3ใส่ที่200นะครับเนาะอันที่4ใส่อยู่ที่80นะครับอันที่5ใส่อยู่ที่นี่นะครับทุกคนก็คืออันที่4อันที่5นะครับก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขึ้นให้ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับมือถือรุ่น Realme ทุกอันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ Infinix เป็นรุ่นที่พี่ใช้เองนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าปัจจุบันพี่ใช้ Infinix อยู่นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ160 120 120 150 35แล้วก็200นะครับเนาะอันนี้เป็นตั้งค่าของพี่เองด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเอามาให้ทุกคนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเข้าหัวดี 1000% นะครับเนาะการันตีจากพี่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ test จากพี่เองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่จริงอันทุกอันก็ test จากพี่เองนะครับเนาะแต่นี่เป็นมือถือของพี่ไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและขาดไม่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นอันสุดท้ายก็คือ ROG นะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่ามีงบเล่นมือถือละกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ROG นะครับเนาะเป็นมือถือเกมเมอร์อยู่แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เล่นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามนี้ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะคัดแต่รุ่นที่แบบว่าคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นกันนะครับเนาะและน่าจะมีนะครับเนาะในสังคมเยอะที่สุดนะครับทุกคนก็เลยแบบว่าเอาหลักๆมาให้ก่อนแล้วกันนะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะและการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับเนาะก็เริ่มต้นนะครับเนาะแล้วก็ที่ 2 ก็แสดงมัสโคปอันที่ 3 เปิดอันที่ 4 เปิดอันที่ 5 เปิดอันที่ 6 เปิดอันที่ 7 เปิดอันที่ 8 ปิดอันที่ 9 เปิดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้ทุกคนเปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามใจนะครับเนาะฟังพี่ดีนะครับเนาะก็คือถ้ามันนอกเหนือจากนี้นะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับจะตั้งแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็ตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะมีตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะทุกคนจะตั้งแบบไหนอะไรก็ได้ไม่ต้องคอมเมนต์บอกพี่นะครับเนาะว่าผมตั้งได้หรือเปล่านะครับตั้งได้แน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับเนาะต่อมาเป็นขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่จะแนะนำให้ 3 ขนาดนะครับมือถือหน้าจอเล็กตั้งอยู่ที่ 49 นะครับเนาะมือถือที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 59 นะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับก็คือเล่นใน iPad หรือว่าเล่นในคอมนะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 69 ไปได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนตำแหน่งการวางปุ่มตอนนี้พี่ขีดลูกศรแดงไว้ให้แล้วนะครับเนาะและอัปเดต patch ใหม่นะครับพี่ให้ทุกคนดึงหัวนะครับเนาะแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับเนาะไม่ต้องดึงขึ้นตรงนะครับทุกคนเพราะว่าการดึงหัวนะครับเนาะ patch ใหม่ดึงขึ้นตรงไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับเนาะแนะนำให้ดึงเฉียงๆนิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะที่ลูกศรพี่ขีดนะครับไม่ใช่ขีดเบี้ยวนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นการดึงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแบบว่าตั้งค่าสำคัญเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะกราฟิกนะครับทุกคนที่พี่บอกตั้งนะครับก็สามารถตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะที่แบบว่าสามารถตั้งได้ทุกรุ่นนะครับส่วนกราฟิกนะครับเนาะตั้งได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าต้องเหมาะสมกับมือถือนะครับและ DPI นะครับเนาะพูดถึงเรื่อง DPI นะครับก็คือ DPI iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับเนาะสำหรับ DPI iOS นะครับแล้วก็ DPI Android นะครับตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 นะครับเนาะเลือกตั้งได้เลยนะครับอยากตั้งแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ตั้งประมาณนี้นะครับแต่ต้องอยู่ในเกณฑ์ด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ400 หา 900 DPI นะครับก็ตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับในส่วนของมือถือทุกรุ่นนะครับวันนี้ก็มาให้แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้า อยากสนับสนุนนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับคนละ1คอมเมนต์นะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกของนะครับพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกัน